สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านผู้ชม กับ หลังจากนะครับเมื่อวานช่างคมได้ปล่อยตองวดแล้วครับพี่น้อง นะครับผม กับมาเลขวิ่งนะครับเนาะมาเจ็ดอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ครับ เจ็ดสาม ล่างเจ็ดสามบนเนาะครับท่านผู้ชม เอา กับเดี๋ยวจะพามา ช่างคมน้ำกัน <laughs> ว่าหลังจากปล่อยแล้วเพิ่นเป็นยังไงฝันดีบ่พี่น้อง รุ่นกันหมู่บ้านเนาะครับเนาะ ครับก็ดีใจกับผู้ที่ถูก รางวัลนะครับเนาะผู้บ่ถูกกะเอาพี่น้องสู่กันต่อ นะครับผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งน้ำครับนี่ครับ ช่างเพิ่นก็จะทำทำรั้วต่อนะครับพี่น้องครับรั้วด้านข้างกับรั้วหน้าบ้าน นะครับท่านผู้ชม ครับขอบคุณนะครับ ช่างคมมาแต่เช้านะครับเนาะกับพ่อจอย นะครับผม เดี๋ยวยังเข้าไปฟังน้ำกัน ว่าช่างนะครับพี่น้อง เป็นฝันดีบ่หรือจังไดหลังจากปล่อยตัวเลขเมื่อคืนพี่น้องโอ้ครับรุ่นนะครับเนาะเจ็ดนะครับ เป็นเจ็ดศูนย์ก็ได้เจ็ดหนึ่งก็ได้ <laughs> แต่ว่าเป็นเจ็ดสาม เอา ครับด้านหน้าประตูใส่เรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้ก็รั้วนะครับเนาะเฮ็ดรั้วรอบ เอาเข้าไป ที่นะครับผมเป็นยังไงมือว่านคือเหงือวาเหงือ เหงือแตกเหงือไหลไข่ย่อย <laughs> ห่อนแดดหรือจังไดเอาสวัสดีครับสัง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าเช้า
ครับผม
เป็นจังได หลังจากปล่อยตัวเลขแล้ว
ปล่อยไปเมื่อวาน
อืม
ฝันว่าได้ไปนั่งเขียนเลขอยู่กลางเฮียน
อ่า
เลขบ้านเลขที่บ่าวเฒ่าสิเขางวดนี้บ่
อืมแต่ว่า ก็มีคนมาว่าบ้านเลขที่สี่แปดนี่ไม่ยาก
อ่า
อ่าบ้านเลขที่สี่แปดพี่น้องสี่แปดทับสี่
พอดีคำนวณมันได้สี่แปดได้บัด
อ่าแต่สังคมเหมือนยังว่าเอ สี่แปดนี่ไม่ยากเนาะ
ครับ
อืม
บัดบ่เมื่อคืนบัดไปนอนฝันนะ
อ่า
ฝันว่าให้ ไปนั่งเขียนเลขอยู่
เขียนเลขอยู่กลางบ้าน
กลางเฮียน
อืม อ่า
แต่อัน เอฟ ซี ก็บ่ถิ่มดอกเบิ่งนำมันนี่อยู่
อ่า
ครับ ให้กำลังใจสร้าง
ให้กำลังใจนะครับผม
ครับเด้อ
ให้กำลังใจกันก็ถือว่า
อ่า
เลขวิ่งช่างคมนี่แม่นเลยครับผม
ครับ
นะครับรุ่นกันตัวโก้งนะครับเพราะว่านี่เจ็ดเจ็ดยังเนาะเจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดศูนย์ เป็นเจ็ดสามเนาะสั่งโอ้ครับผม
ครับ เอฟ ซี บ่ถอยผมก็บ่ถอยครับอ่า
อ่า เอฟ ซี ไก่กำลังใจนะครับว่า
ครับผม
ครับ เพราะว่าเลขสังคมนี่ก็บ่หลายตัว
ครับ
อืม โอ้ชุดที่ สังคมปล่อยนี่ครับผม อ่าหลังจากเมื่อวานนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ ปล่อยตองวดทันทีเลย
ครับ
วิ่ง สี่กับห้าบนล่างนะครับผม
ครับ
ครับ สี่เก้า ห้าเก้า สี่แปด ห้าแปด
แต่คู่นี้แหละงามครับผม
นะครับสั่ง หาเก้ากับหาแปดเลยบ่ครับผม
ครับผม
หาไว้เลยเนาะ
ครับ
ครับ
ตัวนี้อยากหายากเนี่ย
อืมครับ สังคมลงให้ไว้กะให้ไปรีบจองมาสร้างเนาะให้ไปรีบหารีบจองไว้ <laughs> อืม
ครับ ครับผม ผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ให้กำลังใจ
อ่านะครับเนาะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับสังคมเพราะว่าถ้าได้รุดแล้วนี่
ปังแค่
งวดต่อมานี่ท่านผู้ชมนะครับเนาะอ่า สังคมก็ว่ากะสู่ไปน้ำกันครับ
ครับ
สี่คู่เอาสร้างตัวที่มักตัวไหนตัวคือว่าฟันว่า ได้เขียนเลขอยู่กลางบ้านสี่แปดนี่บ่
บ่แล้วผมก็คิดว่าเป็นบ้านเลขที่
บ้านเลขที่
ครับ
บ้านเลขที่บ้านเท่ากับสี่สิบแปดนะพี่น้องสี่แปดทับสี่
ครับ
โอ้ แต่ว่าตัววิ่งนี่ตัวเน้นนี่คือเน้นสี่เลยป่ะครับ
ครับเน้นที่
อืมงวดที่แล้วเขาเน้นตัวไหนเน้น
เน้นที่หกครับ
เน้นที่หก
ครับ
แต่ว่ามาตัวร่องมาเจ็ดเนาะ
มาตัวรอบครับ
มาเจ็ดโอ้เจ็ดมาทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง ครับจะเป็นเจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดศูนย์ก็ได้เนาะอันนี้เป็นเจ็ดสาม
ครับแต่
อืม
เอฟ ซี เพิ่นฮู้ดอกว่าตัวใดผมเน้นบ่ค่อยเข้า
อืมมันจะมาตัว
ตัวที่ผมบ่เน้น
ร่อง อืม อืมครับ
แต่งวดนี้ผมก็มักลักหาล่ะ
อืม
ผมก็ดี หาจองลอตเตอรี่คู่นี่ล่ะ
หาเก้าหาแปด
ครับ
หาเก้าหาแปดสังคมว่า ครับผม อืม
ว่าเมื่อคืนไปนั่งเบิ่ง เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจหลายอยู่
อ่าครับนี่แต่ให้กำลังใจแหละครับ เอฟ ซี เพิ่นครับ
ถือว่าแม่นอยู่ว่าท่านเลขวิ่งบ่หลุดมา
ถือว่าไม่ <laughs> เออ เหล็กวิ่งบอลุด
ครับแต่เลขวิ่งนี่แม่นอยู่เลขวิ่งผมผมบอกอยู่แต่ผมบอกผม
ท่านผู้ชม อืม ครับ
มันว่าเขาสุดสุดสองเดียว
อ่า
สุดล่างเดียวโอ้ยผมบอกว่าอยากเอาลง
สุดล่าง <laughs> อืม
ผมบอกให้แฟนผมซื้อแฟนผมบ่ซื้อว่ามักเจ็ดสาม
อ่า อืม
ครับ
เพราะว่า
<coughs> ผมก็เลยอันนี้
อืม
เอาบ่เป็นหยังหรอกเอางวดไหมบอกผมว่า
นะครับ อืม อ๋อ ก็ฝันเนาะครับเนาะหลังจากปล่อยแล้วก็ฝัน
ครับ
ฝันว่าเอ นั่งเขียนในบ้านนี่บ่สร้าง
ครับนั่งเขียนในบัตร
นั่งเขียนในบ้านนะครับเนาะ
ครับ
สังคมว่าฝันนั่งเขียนอยู่กลางบ้าน
ผมก็เลยคิดพ้อโอ้
อืม
บ้านเลขที่ บ่าวเฒ่าตัว
อืม
แต่ว่าก็มายากอยู่วะ
เนาะครับเลขสี่แปดนี่มายาก
ครับ
ครับผม บ่าวเฒ่าฝันกับฝันถือว่า
อ่า
มันตีฝันเป็นงูเป็นเจ็ดอีหลี
ครับ
นะครับเนาะแต่ว่างูพันหา เป็นตีเป็นเจ็ดหาเจ็ดหนึ่งไปซะ
เออ
อืม เนาะแต่ว่ามีเจ็ดอีหลี
ผมตีเจ็ดศูนย์แล้วนะว่าขุดเนาะ
ขดเนาะอืม บ้านนี้เพิ่นยกหัวมาหัวเดียวผมคิดว่าขันภาษาไม่เห็นตีมันเจ็ด เจ็ดสามนะครับท่านผู้ชม อืม
ได้ยินแต่ว่างูห้าตัว
งู
เป็นยังไง
ครับ
อืม
อ๋อสวัสดีครับ
เอาคือเอาแล้วสวัสดีค่ะ เอาคือทายแล้วทายอีกแก
ว่าถามเพิ่นฝันดีป่ะคุณแม่
โอ้ยอย่ามาถามถั่วฟันนั่นน่ะ
เออ
เสียบ่ได้ซื้อเลยไม่ต้องถามดูเนาะ
เออ
ครับผม
เออ
อืม
พลาดไปงวดนี้ละงวดสิถือ
อ่า ครับงวดนี้ล่ะ
งวด ทุ่มบ่ถือ
อืม
อืม
หลายเที่ยแล้วทุ่มทุ่มน้ำสามครั้งแล้วเด้
อืม
ผมมัน ฝันดีตลอดเลยว่างวดบางหนึ่ง
งวดนี้บ่ทุ่มเอาขอให้ถูก
อืม
ครับผม
<laughs>
แต่คำนวณแล้วมันมีแต่เลข
แต่แต่ว่าถ้ามาตรงกันก็ทุ่มคือเก่า
อืม
ครับผม
ถ้ามาตรงกันก็ทุ่มคือเก่า
ครับครับ
เป็นพระน้ำเจแดงทุ่มนั่นแหละมันบ่ถึกนั่นนะงวดก่อนก็ทุ่มงวดแรกๆ
<laughs>
โอ้แม่
แต่อยู่บนบ่งเนาะมาทุ่มก็บ่ถูกงวดนั้น
อืม
วันนี้มาออกมาทุ่มอีกก็บ่ออกวันนี้งวดเก้าสองบ่ทุ่มมาออก
อืม
วันนี้งวดนี้มาทุ่มใส่อีกว้ายคันออกได้หลายแสน
จะเป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์ก็ได้เนาะแม่เนาะ
แม่น
มาเจ็ดแหละโอ
โอ้ย้
จังไหนมาแต่เจ็ดสาม
ต้องเจ็ดหนึ่งก็ได้เฮ่นะ
อ่า
ว้ายข้างล่างออกเจ็ดสามข้างบนออกเจ็ดหนึ่งถึงได้เนาะ
อืม เจ็ดสามอืม ครับอืม
วันนี้ก็ได้แล้วบ่
ครับ
วันนี้ได้แล้ว
เด่นที่สี่กับห้า
ครับผม
ครับ
เด่นสี่กับห้า สี่เก้าห้าเก้าสี่แปดห้าแปดเอา
ครับ
ตัวใดสิเด่น ประกอบการตัดสินใจ
แต่ผมมักคู่เนี่ยครับส่วนตัว
เบิ่งกับเจ้าอื่น ห้าเก้า
ครับหาแปด
ห้าเก้ากับห้าแปดติดห้ามา
ครับ ครับ
ก็ชอบติดห้า เอาไปเบิ่งหลายๆเจ้าสะก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
แต่มาตรงสี่กับสีใส่สี่แต่มาตรงหากับสีใส่หา
ครับ ครับผม
เอาสร้างนี่นั่นเดียวเดี๋ยวมองนั่งอ่ะ
อ่า
นั่งนี่
อ๋อให้นั่งเลยเขียนอยู่กลางเฮียนบ่าวเฒ่าเขียนเลขบ่าวกลางเฮียนบ่าวเฒ่า
บ่ บ่ อยู่กลางเฮียน
บัดผมเลยคิดพ้อบ้านเลขที่บ่าวเฒ่าสี่สิบแปดบัด
บ่ ไปที่ไม่นี่บ่ขอมาหรอบ่
เลขที่เก่าแม่มันเป็นเลขที่บ้านบ้าน
อ๋อ
บ้าน
อ๋อนี่อันนี้สิว่าไปขอบ้านเลขที่เลยบ่
บ้านเลข แม่นเพราะมันเป็นบ้านเลขที่เก่าแม่
อืม
บัดได้บอกกับพี่บ่าวว่า สี่แปดคือเป็นเลขมายากแท้
แม่น
มายากกับมาเนี่ยมันดังจังหวัดก่อนเดี๋ยวสี่แปดนะ
ครับอืม
เนาะดังงวดก่อนสี่แปดมันบอกเก้าสอง
แม่นครับ
แปด
แต่ตัวเลขครับ
เด่นที่ห้ากับสี่
ครับ
สี่เก้าห้าเก้าสี่แปดห้าแปดค่ะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทาง ฝันว่าฝันว่ามาเฮ็ดอยู่นี่ตรงกับสี่แปดบ่
เขียน
มาเขียนเลขอยู่กลางเฮียน
มาเขียนเลขอยู่นี่กลางเฮียน
พี่บ่าว
อืม อืม
อ่ะฝันตางูเขาเฮียนงูก็เป็นเจ็ด
ก็ เจ็ดอยู่
โค้งอยู่เป็นศูนย์เนี่ย
ครับก็ได้
โอ้ยลงใจเจ็ดศูนย์กันแล้วเนาะในเฮ่ทั่วประเทศเลย
เออ เอา สังคมบาทโตมักคือหาเก้ากับหาแปดประสัง
ครับ
หาเก้าห้าแปด
ส่วนมักหลักหาเนาะค่ะเนาะ
โอ้นะครับ
ครับ
ใส่หาเก้าหาแปด
อืม
แต่ถ้ามักเก้าตัวเดียวใส่สี่เก้าหาเก้าเลยค่ะ
อืม อืม
ครับ
การผิดพลาดเลย ถ้าแปดบ่มีกับมาสี่เก้าหาเก้า ชอบ แต่เพิ่นมัก สี่แปดตรงกับบ้านเลขที่บ่าวเฒ่าเนาะ
แมนครับ สี่แปด
สังคมก็ให้ตรงงวดกับท่านผู้ชมเพื่อไปเรียกหมู่บ้าน
ครับ หรือว่าในไอ้
มามาถามฝันดี
ว่าถามฝันดีว่าคุณแม่ แล้วว่าหลังจากคุณปล่อยแล้วเป็นยังไง
โอ้
ฝันดีว่าสนุก <laughs> เออฝันเกี่ยวยังบอกเพิ่นเลยว่าฝันเกี่ยวอยู่ท่าน
บ้านเลขที่สี่แปดเพิ่นมาเขียน
ฝันว่าได้นั่งเขียนเลขอยู่ในกลางบ้านนี่แหล้วท่านท่านผู้ชม
เอา ท่านผู้ชมก็เบิ่งก็เห็นนั่นล่ะเนาะ
อ่า ครับ เอานี่ครับขอบคุณ
เบิ่งเฮือนดูค่ะกำลังเฮือนดู
สังคมนะครับเนาะสังคมกันนี่ไหนล่ะครับฝันดีพี่น้องฝันอยู่ครับหลังจากปล่อยตองวดแล้วก็ฝันเนาะสังเนาะ
ครับ
อ่าเอาครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาครับผมนี่ครับวิ่งบนล่างวิ่งสี่กับห้าเด่นสี่ครับสี่เก้าห้าเก้าสี่แปดห้าแปดท่านผู้ชมเอาขอบคุณสังคมนะครับผม
ครับ
อ่าครับเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง ทุกคนนะครับเนาะครับขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนท่านผู้ชมนะครับผมครับมาอัปเดตให้เบิ่งมาช่าง นะครับมาเพิ่นฝันบอหลังจากปล่อยตัวเลขเพิ่นก็ว่าฝันอยู่พี่น้องนะครับเนาะฝันว่าได้เขียน เขียนตัวเลขในกลางบ้านนี่แหละครับผมเพิ่นว่าได้ฝันได้มานั่งเขียนตัวเลขในกลางบ้านนี่ครับท่านผู้ชม เนาะครับผม เอาพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ